สวัสดีค่ะ Topsibian ใครต่างก็อยากได้อยากมีสมบัติพัสถานด้วยกันทั้งนั้น แต่ใช่ว่าจะเจอง่ายๆ ต่อให้เป็นเหมืองก็เถอะ บางคนขุดหากันทั้งชีวิตยังต้องเหนื่อยเปล่า แต่ถ้าเป็นเหมืองเหล่านี้บอกเลยว่าเจอแน่ๆ และยังเป็นของหายากราคาสูงลิ่วซะด้วยนะสิ บางทีสิ่งที่คุณหามาทั้งชีวิต อาจจะมีอยู่จริงคราวนี้ก็ได้ ใครจะรู้ ก้อนทองคำ การทำงานขุดสำรวจในเหมืองก็เหมือนงานประจำทั่วๆไป ไม่ง่ายนักที่จะพบเจอทองคำปริมาณมากมายขนาดนี้จนเรียกได้ว่าเป็นการค้นพบเพียงครั้งเดียวในชีวิตเลยก็น่าจะถูก และสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นที่เหมืองเบตาฮันในออสเตรเลีย วันหนึ่งเมื่อทำการระเบิดหินในเหมืองตามปกติ ทุกคนก็ต้องตะลึงไปกับก้อนทองคำจำนวนมากที่อยู่ลึกลงไปจากพื้นผิวประมาณ ห้าร้อย เมตร ซึ่งสายแร่ทองคำที่ฝังอยู่ในก้อนหินสควอตที่ใหญ่สุดนี้ว่ากันว่ามีน้ำหนัก หกสิบถึงเก้าสิบ กิโลกรัม และต้องใช้เวลา สี่ วันกว่าจะยกขึ้นมาได้ แถมยังต้องมีกองกำลังติดอาวุธครบมือสำหรับเคลื่อนย้ายทองก้อนนี้ไปยังห้องนิรภัย แหมก็อย่างว่าละนะ ของล้ำค่าขนาดนี้จะไม่มีคนคุ้มกันได้ยังไง เพราะก้อนทองมีน้ำหนักกว่า สองร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม ประเมินราคาก็น่าจะไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งผู้ที่ขุดเจอกล่าวว่าเขาทำงานเหมืองมา สิบหก ปี เพิ่งจะเจออะไรแบบนี้ก็เป็นครั้งแรก แต้มบุญดีขนาดไหนถึงเจอได้ละเนี่ย แอมโมไลต์ โดยทั่วไปแล้วการค้นพบอัญมณีมักจะขุดเจอใต้พื้นดินที่ลึกลงไป แต่แอมโมไลต์มีความแตกต่างจากชนิดอื่น เพราะพบได้บนเปลือกหอยฟอสซิลของสัตว์ทะเลที่สูญพันธุ์แล้ว และใช้เวลาก่อตัวนานเป็นล้านปี ดังนั้นซากดึกดำบรรพ์ที่พบว่ามีแอมโมไลต์หุ้มอยู่ จึงเป็นซากของยุคก่อนประวัติศาสตร์โน่น เลยทำให้มันเป็นของหายากและล้ำค่า แต่ถ้าจะแจ่มสุดก็คงต้องเป็นที่เหมืองในแอลเบอร์ตาแคนาดา เพราะเป็นแหล่งแอมโมไลต์ใหญ่ที่สุดของโลก ส่วนกรรมวิธีก็ต้องระมัดระวังในการตัดออกจากเปลือกหอย จะเห็นได้ว่าแอมโมไลต์มีความคล้ายคลึงกับไข่มุก นั่นเป็นเพราะว่ามีแร่อาราโกไนต์เป็นส่วนประกอบเหมือนกันนั่นเอง อีกทั้งยังสามารถพบได้หลากหลายสีสัน ตั้งแต่สีรุ้ง สีเขียว สีน้ำเงิน และสีแดง แต่ที่แพงสุดน่าจะเป็นสีม่วง เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนได้เชยชมมากับตาแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาแบ่งกันดูบ้างนะคะ เพชรคัลลินัน ถ้าพูดถึงอัญมณีที่ล้ำค่าที่ใครๆก็ใฝ่ฝัน คงต้องยกให้เพชรเป็นตัวแม่แห่งวงการแน่นอน แค่เม็ดเล็กๆประดับแหวนก็ทำให้เรามีออร่าสาดกายไปถึงปากซอยเลยล่ะ แล้วยิ่งถ้าเป็นเพชรคัลลินันที่ขุดเจอในเหมืองพรีเมียร์ที่แอฟริกาใต้ด้วย คงจะส่องประกายไปถึงดาวพฤหัสเลย เพราะตอนมันเป็นเพชรดิบก็มีน้ำหนักมากถึง สามพันหนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดห้า กะรัต หรือ หก ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามห้า กรัม นี่มันโคตรอัญมณีชัดๆเลยนะเนี่ย แต่นอกจากจะก้อนใหญ่แล้ว ว่ากันว่ายังมีความแข็งจนต้องใช้คนสามคน บวกกับการทำงานวันละ สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเวลา แปด เดือน กว่าจะตัดเพชรได้ ว่ากันว่าผู้ทำหน้าที่นี้ถึงกับหมดสติไปหลังจากการแยกเพชรสำเร็จ และต้องไปนอนพักผ่อนที่โรงพยาบาลกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นเพชรคัลลินันได้ถูกส่งมอบให้กับกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่เจ็ดแห่งอังกฤษ ซึ่งเม็ดใหญ่ที่สุดได้ประดับอยู่ที่หัวคทาโซโวเรน ส่วนเม็ดใหญ่อันดับสองติดอยู่ที่มงกุฎอิมพีเรียลสเตท ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่หอคอยลอนดอน ใครอยากยลโฉมก็แวะไปชมกันได้นะคะ พาไรบาทัวมาลิน เราคงคุ้นชื่อทัวมาลินกันมาบ้าง แต่รู้ไหมว่ามันมีหลายชนิด และชนิดที่หายากที่สุดก็คือ พาไรบาทัวมาลิน ว่ากันว่ามันมีโอกาสเจอได้แค่หนึ่งในหนึ่งหมื่นเท่านั้น ตั้งชื่อตามแหล่งที่ขุดพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่เมืองพาไรบาในบราซิล โดยเฮเตอร์ดิมัส บาโบซา นักล่าอัญมณีผู้โชคดี โดยความล้ำค่านั้นอยู่ที่ความโปร่งใสราวกับมีแสงสว่างอยู่ภายใน ซึ่งพบได้ทั้งสีฟ้าอ่อนไปจนถึงสีฟ้าเข้มอมเขียว เรียกว่าออร่าจับทุกอนูเลยล่ะ แต่จะว่าไปของอย่างนี้ก็ไม่ได้อาศัยแค่ดวงอย่างเดียว ต้องมีความรู้และความเชี่ยวชาญพอตัว จึงจะสามารถมองเห็นความโดดเด่นของอัญมณีชนิดนี้ได้ ส่วนเม็ดที่ใหญ่ที่สุดตามรายงานล่าสุด มาจากงานประมูลของบริษัทเคิร์ฟแมนเดอร์ซุด โดยเป็นพาไรบา ทัวมาลิน น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด กะรัต หรือประมาณ สามสิบแปดจุดสามเจ็ด กรัม ก็ไม่รู้ว่าใครได้ครอบครองไป แต่สงสัยจังว่าเม็ดเป้งขนาดนี้หนักคอกันบ้างไหมเนี่ย โอปอดำ โอปอธรรมดาก็ว่าสวยแล้ว แต่น้อยคนที่จะได้เห็นโอปอสีดำ เนื่องจากมันใช้เวลาเป็นล้านปี กว่าจะก่อตัวเป็นอัญมณีสุดพิเศษได้นะสิ อย่างไรก็ตาม สำหรับยุคนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตไหลปื๊ดๆแบบนี้ เราเลยได้รู้จักโอปอสีดำ ที่สะท้อนเล่นกับแสงมีประกายเขียวน้ำเงิน สดใสขนาดใหญ่เท่าสองฝ่ามือ น้ำหนักเกือบ สองจุดสาม กิโลกรัมก้อนนี้ ที่มีเจ้าของร่วมกันหลายคน นั่นก็คือ ดัลลัส จูดิธ ชานอน เจฟเฟอรี และเคนเวสต์บรูค ผ่านการเจียระไนขัดเงาจนวาววับ โดยยังคงสภาพตามธรรมชาติให้มากที่สุด แม้จะไม่มีการเปิดเผยถึงที่มาที่ไป ว่าเจ้าของทั้งหมดนี้ไปเจอโอปอชิ้นนี้ได้ยังไง รู้เพียงแต่ว่าพบในรัฐนิวเซาท์เวลส์ที่ออสเตรเลีย และด้วยความใหญ่และหายากสุดในสามโลก เลยทำให้โอปอดำก้อนนี้ได้รับการบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า มรกตสิงโต อัญมณีสีเขียวชิ้นโตนี้ถูกพบที่เมืองจิมฟิลในคาเจม ซึ่งเป็นเหมืองมรกตที่ใหญ่ที่สุดในแซมเบีย แอฟริกาตอนกลาง สามารถผลิตมรกตได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกเลยทีเดียว กว่าจะเป็นอัญมณีสีเขียวสวย อย่างที่เราเห็นก็ต้องใช้เวลาก่อตัวเป็นล้านปี ดังนั้นราคาจึงสูงลิ่ว และยิ่งมีน้ำหนักกว่า หนึ่ง กิโลกรัม อย่างมรกตสิงโตก้อนนี้ล่ะ จะมีมูลค่ามากแค่ไหน ขนาดตอนยังดิบๆ ยังดูไฮโซโก้เก๋อย่างนี้ ชักอยากจะรู้มูลค่าของเจ้า ห้ พันหกร้อยห้าสิบห้า กะรัตนี้ซะแล้วสิ แน่นอนว่าภายหลังเจ้ามรกตชิ้นนี้จะถูกแบ่งเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และส่งต่อไปประมูลที่สิงคโปร์ แต่ก็ไม่ได้รับการเปิดเผยราคาแต่อย่างใด ว่าแต่ใครกันนะ จะได้ครอบครองความงามนี้ อย่างไรก็ตาม รายได้จากการประมูล สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะนำไปสมทบทุนให้กับกลุ่มอนุรักษ์สิงโตท้องถิ่น และนี่จึงเป็นที่มาของชื่อมรกตสิงโต หรืออิงคาลามู ในภาษาท้องถิ่น แซมเบียนั่นเอง มรกตแดง ปกติมรกตที่เราเห็นกันจะเป็นสีเขียว แต่แน่นอนว่าทุกอย่างต้องมีข้อยกเว้น ประมาณว่าอยากเด่นให้โลกตะลึง เหมือนอย่างมรกตสีแดงชิ้นนี้ หรือมีชื่อเรียกอีกชื่อว่า เรดเบริลนั่นเอง โดยนายเร็กซ์ แฮร์ริส และน้องชายผู้เป็นเจ้าของร้านจิวเวลรี่ พ่วงตำแหน่งนักล่าอัญมณี ได้ใช้เวลากว่า ยี่สิบห้า ปี จึงจะตามเจอ เรียกได้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ในที่สุดพวกเขาก็ได้ยลโฉมสิ่งนี้ แน่นอนว่าคุ้มสุดๆ เพราะเรดเบริลที่มีแมงกานีสเจือปนอยู่นี้หาได้ยากมาก จะพบได้เฉพาะเทือกเขาวาวาในยูทาห์เท่านั้น โดยเกิดจากลาวาภูเขาไฟ และรวมกับแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ บวกกับการเย็นตัวในจังหวะที่พอดี ทำให้เกิดเป็นมรกตสีแดงแรงฤทธิ์ และมีราคาสูงใกล้เคียงกับเพชรเลยทีเดียว รู้อย่างนี้แล้ว มีใครสนใจจะลองไปขุดหาดูบ้างไหม เพื่อจะโชคดีสองชั้นก็ได้ ใครจะรู้ ท้าไฟ บางทีเราก็ไม่รู้เลยว่าเครื่องประดับที่เราซื้อมาใส่เล่นๆนั้น อาจมีความพิเศษกว่าชิ้นอื่น ที่แม้แต่เจ้าของร้านเองก็ยังไม่รู้เลยก็ได้ อย่างเช่นกรณีของเอ็ดเวิร์ด ริชาร์ด ทัฟเฟ่ที่ซื้อพลอยสีชมพูชิ้นหนึ่งมาจากร้านอัญมณีในดับลินไอร์แลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งทางร้านเองก็ไม่ได้เอะใจว่าพลอยชิ้นนี้จะแตกต่างจากอัญมณีทั่วไป แต่เขากลับรู้สึกว่ามันไม่เหมือนพลอยชนิดอื่นที่เคยสัมผัสมา ดังนั้นเพื่อความชัวร์จึงส่งไปให้ห้องแลบตรวจสอบ และได้ผลยืนยันว่านี่เป็นพลอยที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน โดยมีส่วนผสมออกไซด์ของแบริลเลียม แมงกานีส และอลูมิเนียม มีสีออกม่วงเทา ต่อมามันถูกตั้งชื่อว่าแทฟไฟ เพื่อเป็นเกียรติแก่เขา ส่วนแหล่งกำเนิดของมันคาดว่าจะพบมากที่แทนซาเนียและศรีลังกา แต่ด้วยความที่หายากมาก ราคาค่าตัวมันจึงสูงถึงกะรัตละ สี่หมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว แกรนดิเดียไรต์ การค้นพบแกรนดิเดียไรต์นี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เพราะไปเจอที่หน้าผาแอนดราโฮมานาในมาดากัสการ์ ซึ่งผู้ที่ตาดีเห็นขุมทรัพย์นี้ก็คือ นักสำรวจชาวฝรั่งเศสอัลเฟรดแกรนดิเดีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เรียกได้ว่าแจ็คพอตไปเต็มๆ เพราะถึงแม้ว่าต่อมาจะมีการค้นพบที่อื่น แต่มันก็ไม่ได้มีมากมายนัก เราจึงไม่ค่อยเห็นพลอยชนิดนี้อยู่ในเครื่องประดับ และนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมมันติดหนึ่งในสิบอันดับอัญมณีที่หายากที่สุดในโลก แถมราคาค่าตัวก็โหดจัดประหลัดบอก แค่ สอง จุดแปดหก กะรัตก็ปาเข้าไปแล้ว สอง ล้านกว่าบาท ถึงจะแพงไปนิด แต่หากได้เห็นการเปลี่ยนสีของมันคงจะฟินแน่ๆ เพราะสามารถแสดงสีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สลับไปมาได้อย่างอัศจรรย์ นอกจากนี้ในศาสตร์ทางจิตวิญญาณ นั้นเชื่อว่าแกรนดิเดียไรต์ช่วยให้รู้สึกสบายใจขึ้นด้วย เอาเป็นว่าถ้าเงินในกระเป๋าถึงก็ควรจัดนะคะ เจเรมีเจวิต ใครมีอัญมณีอย่างเจเรมีเจวิตไว้ในมือแล้วก็ ขอบอกเลยว่าต้องรักษาเท่าชีวิต เพราะมันเป็นอะไรที่หายากและโคตรจะมหัศจรรย์ ซึ่งผู้โชคดีที่ได้เจอเป็นคนแรกก็คือนักขุดชาวรัสเซียคนหนึ่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ที่ภูเขาซอกทูในแถบไซบีเรีย แม้ถ้าเป็นเราเราก็คงจะแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นหินธรรมดา หรืออันไหนมีแววจะเป็นซุปตากับเขา และด้วยความเลอค่าก็เลยหาตัวยากกันนิดนึง จนถึงกับมีการกล่าวว่าถ้าได้ครอบครองก็นับว่าเป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งเลยล่ะ เนื่องจากมีความโดดเด่นตรงที่ในพลอยหนึ่งแท่งจะเป็นสีฟ้าแล้วเหลื่อมสีเหลือง แต่ปัจจุบันส่วนที่เป็นสีฟ้าเริ่มหายากขึ้นแล้ว โดยพบที่มาดากัสการ์แหล่งรวมแร่ธาตุชั้นดีนั่นเอง
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ